สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนครับพบกับผมดร.กราฟนะครับในคลิปนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะครับที่ 27 เมษายน 2020 นะครับ ตอนนี้ เวลา 5:08 น.นะครับ ในคลิปนี้ผมพาไปดูการ แนวการลงทุนแบบบ้านๆนะครับตัวอย่าง หุ้น MINT นะครับ MINT MINT นะครับ ก็ ที่ผมสนใจเปิดดูกราฟตัวนี้นะครับก็เห็น Twitter ก็ พูดว่า เจ้าของหุ้นนะครับที่เป็นฝรั่งเขา พูดว่าวิกฤตครั้งนี้โควิดเนี่ย มันใหญ่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมานะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายวิกฤตมากแต่ครั้งนี้หนักสุดนะสำหรับกิจการเขานะครับเราก็มาดูว่า MINT ก็เป็นเจ้าของพวก เชนอาหารนะพวกพิซซ่าพวกอะไรอย่างนี้นะแล้วก็โรงแรมอะไรพวกนี้นะครับสรุปง่ายๆก็คือเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแหละนะครับ ทีนี้ไปดู MINT กันนะครับ MINT ก็อยู่ในตลาดเซ็ตนะครับ หาความรู้เกี่ยวกับ MINT นิดหนึ่งว่ามันมี DW ไหมนะครับ MIN เวลาพิมพ์เนี่ยให้ค่อยๆเติมไปทีละอักษรนะครับเพราะว่ามันเป็น search เวลาเราจะเรียกดูกราฟมันเป็น search engine นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ไปทีละตัวทีละตัวมันก็จะกลั่นกรองเอาตัวอื่นออกแต่ถ้าเราพิมพ์เร็วเกินไปบางทีมันหาไม่ทันนะครับมันก็จะแสดงอะไรไม่รู้เยอะแยะนะครับเนี่ย MINT ถ้าเราค่อยๆพิมพ์เข้าไปทีละตัวเนี่ยนะครับมันจะกรองเอาเฉพาะที่เกี่ยวจริงๆนะครับนี่ก็เป็น MINT ตลาดเซ็ตนะครับ แล้วก็เป็น MINT ตลาดอเมริกามีตลาด TFEX ของไทยนะครับ แล้วก็มี DW ไหมก็ดูว่ามันมี MINT แล้วตามด้วยตัวเลขเยอะๆไหมนะมีนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้มี DW นะครับจากหลายเจ้า เนี่ยนะฮะ ซึ่งเราดูล่าสุดเผื่อไว้ก่อนนะครับ ล่าสุดคือ Macquarie 28 call DW เบอร์12เดือนธันวานะครับ2012นะครับ ตอนนี้ไปถึง2012นะครับอันนี้ก็เอาไว้เป็น นะครับเป็นข้อมูล นะเดี๋ยว ต่อไปเราก็ค่อยตามไปดูว่าDW ของ MINT เป็นไงตอนนี้ดู MINT แบบบ้านๆธรรมดาก่อนนะครับ อันนี้ผมเปิด MINT ขึ้นมานะครับ เอาอะไรบ้างนะครับ ให้ pb4 โชว์อะไรบ้างนะครับให้มันวาด นะครับเส้นเฉลี่ย5วันนะครับแล้วก็กำหนดสีแดงเขียวด้วยราคานะครับโดยใช้ price range เนี่ยเท่าไหร่เราก็ไปดูช่องราคาของ MINT นะครับแต่ที่ตัวเลขตัวชื่อมันเนี่ยแล้วก็กดที่3จุดข้างหลังสุดมันจะมีบรรทัดที่3ชื่อ symbol info เนี่ยนะครับข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นนี้นะฮะเราจะเห็นว่ามันมี tick size ตรงกลางหน้านะครับ tick size 0.1 แปลว่าช่องราคาเนี่ย10 สตางค์นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนตรงนี้เป็นช่องราคาเป็น my range เปลี่ยนเป็น10 สตางค์นะครับ ให้วาดอักษร up นะครับ ให้วาดป้าย up ให้วาดเส้นแนวรับแนวต้านสีส้มสีฟ้านะครับ เอาเท่านี้ก่อน3ตัวนะครับ โอเค ฉะนั้นเราก็จะได้กราฟแบบนี้นะครับทีนี้ถ้าเราเริ่มพิจารณาเนี่ยเห็นว่านะครับ ราคาหุ้นเนี่ย นะฮะ มันเคยอยู่ ระหว่างแถวแถว38 บาทช่วงนั้นนะครับแล้วมันมาเริ่มตกจริงจังเนี่ยก็คือช่วงตั้งแต่36 35 บาทลงมาเนี่ยนะครับ มาตกมากๆเอา ลงมาถึงกระทั่ง14 บาท นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเข้าลงทุนเนี่ย ให้เรารอให้เกิด stop hunt ก่อนนะครับ stop hunt คือการที่ราคาหุ้นมันตกลงเร็วมาก นะครับทำให้คนต้องขายตัดขาดทุนออกมาเยอะๆนะครับตรงนั้นแหละคือตรงที่เจ้าตลาดเขาเข้าไปรับซื้อนะครับ จากคนที่ขายตัดขาดทุนนะครับเพราะฉะนั้นเรารอ ตรงนั้นเกิดขึ้นก่อนแล้วเราค่อยเข้า นะครับ แล้วเรารู้ได้ไงว่ามันเกิดตรงนั้นแล้วนะครับก็โดยมากมันจะเกิดเส้นสีฟ้าขึ้นมาเป็นแนวรับ นะครับ เป็นแนวรับ แล้ว pb4 มันขึ้นป้าย up นะครับ ถ้ามีสีฟ้าเส้นสีฟ้าเกิดขึ้นเนี่ยนะครับแล้วเนี่ยนะบริเวณนั้นเองเนี่ยเวลาที่ pb4 AI เนี่ยมันขึ้นป้าย up เนี่ยผลตอบแทนการเข้าซื้อตอนนั้นเนี่ยมักจะได้เกิน 4% นะครับ ผมลองดูตรงนี้นะครับตอนที่มันตกลงมาตรงนี้ นะครับ ราคาหุ้นก็ไหลลงมา จนกระทั่งเกิดเส้นสีฟ้าที่30 บาท 25 สตางค์นะครับตรงนี้พอเกิดแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ อีกวันถัดมา pb4 ขึ้นไป up นะครับเพราะฉะนั้นพอสิ้นวันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เข้าซื้อราคาเปิดของวันถัดมาคือวันนี้นะครับ เราลองว่าดูว่ามันผลตอบแทนเกิน 4% ไหมนะครับ ภายในวันได้ 4.8% ใช่ไหมฮะเนี่ย แล้วก็ไปสูงสุดที่ 8% นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเส้นแนวต้านแนวรับต้านสีฟ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยจริงๆจะสีอะไรก็ได้นะครับสีฟ้าหรือสีส้มก็ได้นะครับแล้วมีป้ายอัพขึ้นเนี่ยอันนั้นเนี่ยมักจะได้เกิน 4% นะครับ ทีนี้เราสังเกตดูตรงเนี้ย ก่อนหน้าที่จะมีเกิดเส้นสีฟ้า30 บาท 25 สตางค์ขึ้นมาเนี่ย ราคาหุ้นมันไม่ได้ลงเร็วอะไรแล้วมันมีการลงแล้วมันก็ยับยั้งชะลอไม่ตัดสินใจเนี่ยโดยแท่งพวกนี้นะครับแท่งที่มีลำตัว แทบจะไม่มีลำตัวเลยพวกนี้คือการลังเลนะครับมันไม่ได้ลงแบบรวดเร็วนะเพราะฉะนั้นนี้ไม่ใช่การ stop hunt นะครับแต่การลงมาของมันเนี่ยมันลงมามากพอ และต่อเนื่องพอที่จะทำให้เกิดเส้นฟ้าแนวรับแนวต้านขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เข้าได้ภายใน 4% นะครับ ทีนี้เราตามลงไปดูเนี่ยจะเห็นว่า บริเวณนี้ถึงจะเรียกว่า stop hunt นะครับคือมันลงเร็วมากเนี่ย ลงเร็วมากและไม่มีการลังเลเลยเนี่ยอันนี้ลังเลนะครับติ๊กติ๊กติ๊กขีด ที่ไม่มีลำตัวพวกนี้ลังเลนะครับแต่ว่าที่ไม่ลังเลก็คือพรวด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 อย่างนี้เลยนะครับนี่คือ stop hunt ของจริง นะครับแล้วพอเกิดเส้นฟ้าขึ้นปุ๊บนะครับ up ที่เกิดหลังจากนั้นเนี่ย นะครับมักจะเป็น up ที่ให้ผลตอบแทนเยอะนะครับหรือถ้าใครอนุรักษ์นิยมก็ เอาแค่ 4% ก็มักจะไม่ขาดทุน นะครับหรือมักจะกำไร 4% แน่นอนนะครับเอาเราลองดูนะครับ up นี้มันเกิดขึ้นพร้อม stop hunt พร้อมเส้นฟ้าเราก็ไม่เข้านะครับแต่ถ้าเขาก็ได้เกิน 4% นั่นแหละแต่ว่าเราไม่เข้านะครับเรารอ หลังจากนั้นอีกหนึ่ง up นะอันนี้มันเกิดพร้อมเส้นฟ้านะครับ นะ เส้นฟ้าเดิมอยู่ที่30บาท25สตางค์เส้นฟ้าใหม่อยู่ที่14บาท30สตางค์นี่ลงมาเกินครึ่งเลย นะภายในไม่กี่วันเนี่ยนี่คือ stop hunt นะครับหรือ รับซื้อกดราคาทุบราคารับซื้อต่อจากคนขายตัดขาดทุนเรียกว่า stop hunt นะครับเพราะฉะนั้นพอถึงตรงนี้เกิดเส้นฟ้าแล้วปุ๊บมันราคาขึ้นไปแล้ว pull back ลงมาทดสอบเส้นฟ้านี้นะครับ แล้ว มันเกิด up นะครับใครดูแท่งเทียนดูในรอบแนวต้านอาจจะพบว่า แท่งนี้ มันหลุดเส้นฟ้านะครับ แต่จริงๆไม่ใช่ นะฮะ กราฟมันหลุดจริงแต่ป้ายขึ้น up แปลว่า ควรที่จะซื้อนะครับ อันนี้ที่เราลองดูว่าถ้าเราเข้าซื้อราคาเปิดของวันถัดมานะครับผลตอบแทนจะเป็นยังไง ปึ๊บ ขยายนิดนึงนะฮะราคาเปิดของกราฟแท่งเทียนอยู่ตรงข้างล่างนี้นิดนึงลงมาอันนี้ราคาต่ำสุดนะครับ เอาราคาเปิด ก็คือตรงนี้นะครับ14 บาทถ้วน นะครับ14 บาท ภายในวันนั้นเองนะครับ พอเข้าซื้อปุ๊บเนี่ยภายในวันนั้นเอง เกิดกำไรถึง 5% นะครับเนี่ยใครอนุรักษ์นิยมนะครับลงทุนแบบเรื่อยๆไม่เสี่ยงมากนะ 5% ก็ขายไปเราตั้งขายตั้ง 4% นะครับแต่ว่าเนื่องจากนี้ up นี้เกิดหลัง stop hunt นะครับ stop hunt ตรงนี้ เกิดเส้นฟ้ามาแล้วก็เกิด up ตรงนี้นะครับที่ไม่ได้เกิดพร้อมเส้นฟ้านะครับเป็น up ที่เกิดหลัง1ครั้ง1อัน up นี้แหละเป็น up ที่ความเสี่ยงต่ำนะครับผลตอบแทนสูงเรียกว่า low risk high return นะครับเราไปดูว่าถ้าเราไม่ขาย 4% แล้วเราปล่อยยาวไปนะครับเราไปขายที่ไหนดีก็เส้นแนวต้านถัดไป ซึ่งบริเวณนี้ยังไม่เกิดนะครับ ไปเกิดที่ตรงนี้นะครับวันที่9เมษายนมันเกิดเส้นแนวต้านสีส้มขึ้นนะครับเพราะพอเกิดเส้นแนวต้านสีส้มเราก็ขายวันรุ่งขึ้น ราคาเปิด ปึ๊บ นะครับ นี่ฮะวันรุ่งขึ้นก็คือวันที่10นะครับเป็นวันศุกร์ไหม นะก็ขายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้กำไรจากการเข้าหลัง stop hunt นี่ นะครับ 32% ภายใน16วัน นี่หุ้นที่อยู่ในสภาวะ มืดมิดสุดในอุตสาหกรรมเลยนะฮะในช่วงจังหวะนี้นะครับ ที่ลงมาลึกมากจาก30เหลือ14ในช่วงโควิด นะก่อนสงกรานต์เนี่ยนะครับช่วงนี้ นะฮะแต่ ปัจจัยทางเทคนิคนะครับทางจิตวิทยาต่างๆของการลงทุนเนี่ยก็คือว่ารายใหญ่เขาตัดสินใจเข้าตรงนี้ นะครับเขาทุบราคาให้เกิดการ stop hunt บริเวณ stop hunt เนี่ยดูอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า volume มันจะ peak volume จะ high เนี่ยเยอะ volume เยอะ นะครับ volume เยอะเพราะอะไรเพราะว่าคนแตกตื่นขายแล้วใครซื้อนะครับรายย่อยแตกตื่นขายรายใหญ่เก็บเก็บเก็บนี่เป็นช่วงโอกาสที่ซื้อหุ้นเยอะๆไล่ แล้วราคาไม่เปลี่ยนราคาไม่ปรับไม่ขึ้นไม่วิ่งนะครับก็เป็นโอกาสที่เงินใหญ่จะเข้าซื้อเพราะว่าปกติถ้าเงินใหญ่เข้าซื้อเนี่ยราคามันจะวิ่งขึ้นไปข้างบนทำให้เขาได้หุ้นได้น้อยได้หุ้นไม่ครบนะครับเพราะฉะนั้นรายใหญ่ เป็นไฟบังคับที่จะต้องทำการซื้อปริมาณมากเนี่ยในช่วงที่คนแตกตื่นแห่ขายนะครับนั่นคือโอกาสเดียวที่เขาจะได้กำไรได้ราคาถูกๆนะครับ หลังจากนั้นก็เขาก็ไปขายข้างบนนะครับทีนี้ เราก็ไม่ได้หมายความว่าเราควรจะขายออกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าจะสูงสุดเพราะมันอาจจะขึ้นไปอีกเยอะมากก็ได้นะครับแต่ว่า เรากำไร 32% ภายใน16วันแล้วเราชนแนวต้านสีส้มแล้วนะครับมันก็ ขณะกำไรขนาดนี้มหาศาลมากนะครับ16วันได้ 32% เนี่ยนะครับก็ควรจะขายทำกำไรแล้วที่เหลือก็ว่ากันไปซึ่งก็จะเห็นว่าหลังจากมันชนเส้นสีส้มแล้วเนี่ยนะครับมันก็ ออกข้างนะครับออกข้าง ดูแท่งนี้นะครับแท่งนี้เรียกว่าแท่งล่อเมานะครับนี่ครับเนี่ย มันกราฟพุ่งขึ้นไปสูงมากวันถัดมา ขึ้นไปเท่าไหร่ก็ลงมาเท่านั้นเลยนะฮะเนี่ย นะครับ แล้วจากนั้นก็มาทดสอบเส้นสีส้มอีกทีนึงนะครับแล้วก็ออกข้างไปทีนี้ออกข้างไประยะหนึ่งเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเราจะขึ้นต่อหรือจะลงอันนี้ไม่มีทางรู้เลย นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าหลังจากที่เกิด up นี้แล้วเนี่ย up ต่อไปเนี่ย ถ้าเราไม่ทันที่จะเห็นเหตุการณ์ stop hunt นี้นะครับ up ต่อไปนี่มีโอกาสไหมเราก็ไปลองดูนะครับอย่างน้อย 4% ได้ไหม โอกาสมันก็น้อยลงนะครับความเสี่ยงก็มากขึ้นแต่พอ up นี้วันรุ่งขึ้นเราเข้าราคาเปิด นะครับ ภายในวันนั้นเองเนี่ยได้กำไร 7% แต่เพราะเราขายไปที่ 4% ก็จบนะครับก็มีนะตามไม่ทันมาเข้าทีหลังก็ดูแล้วกันว่าราคามันขึ้นไปเยอะหรือยังนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สนับสนุนให้เราขายทำกำไรเมื่อเกิดเส้นสีส้มนี้นะครับเราเห็นว่าถ้าเราพิจารณา ตรงนี้นะครับ มันลักษณะเข้าข่าย เส้นสายฟ้าอยู่เหมือนกัน เห็นไหมครับ เข้าข่ายการเคลื่อนไหวตามแนวโน้มในลักษณะของสายฟ้านะครับก็คือขึ้นลงขึ้น นะครับ อันนี้ก็จริงๆถ้าเป็นเวฟแบบละเอียดก็จะเห็นว่าอาจจะเป็นขึ้น1 2 3 4 5อะไรของพวกที่ดูคลื่นนะครับแต่ว่าเราดูแบบบ้านๆอย่างเงี้ยนะครับก็คือมันขึ้นจากแนวรับสีฟ้า ไปชนแนวต้านสีส้มเราก็ขายแค่นี้เองนะครับดูง่ายๆแบบนี้ก็ได้กำไรถึง 32% เพียงแต่ว่าเราต้องจำกัดการเข้าของเรา นะครับให้ดีถ้าเราจำกัดการเข้าเฉพาะตอนที่มันเกิด stop hunt แล้วเราค่อยเข้าเนี่ยโอกาสพลาดก็มีน้อยลงนะครับนี่จำก็ง่ายๆนะครับเกิดเส้นสีฟ้าหลังจากราคาลงมาอย่างเร็วมากนะครับนี่เรียกว่า stop hunt แล้วเกิด PBC ให้ป้าย up เข้าตรงนั้น นะครับอนุรักษ์นิยมเอา 4% ขายจบนะครับอาจจะหลายครั้งนะฮะครั้ง2ครั้ง3ครั้งอะไรอย่างนี้พอนะครับแต่ถ้าใคร อยากจะเอามากกว่า 4% นะครับก็ให้นึกถึงลักษณะของการขึ้นแล้วก็จะต้องมีการพักนิดนึงเป็นขยักเล็กๆนะครับเรียกว่าเส้นสายฟ้าแล้วขึ้นไปอีกช่วงหนึ่งนะครับลักษณะของเส้นสายฟ้านี่จะพบว่าการขยักเนี่ยมักจะอยู่บริเวณประมาณครึ่งหนึ่งของการวิ่งนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะนี้ก็คือขึ้นไปลงขยักแล้วขึ้นไปอีกประมาณเท่ากันกับที่ขึ้นมานะครับซึ่งก็มันก็จะเกิดเส้นส้มขึ้นถึงตรงนั้นเราก็ขาย นะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูว่าถ้าเราดูการนับแท่งกราฟ นะครับเป็นแท่งบวกแท่งลบเนี่ย จุดเข้าคือแท่งนี้เป็นแท่งอะไรนะวันที่25 เมษเนี่ย25 มีนาเนี่ยเป็นแท่งอะไรนะครับเราก็ไปเปิด ให้ pb4 มา พิมพ์ตัวเลข CC59 number ขึ้นมานะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ แท่งนี้เป็นแท่งลบ13นะครับ คือนับลงมาด้านลบเนี่ยถึง 9 มันจะเกิดเส้นสีฟ้าขึ้นนะครับ แล้ว up นี่เกิดขึ้นที่แท่ง 12 นะครับพอแท่งลบ12นะครับพอแท่งลบ13เราก็เข้านะครับ พอเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะราคา มันก็พุ่งขึ้นไปปิดอยู่เหนือเส้นเฉลี่ย 5 วัน เป็นครั้งแรกนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อยู่เหนือเส้น 5 วันนี่มานานมากนะครับนี่อยู่เหนือเส้น 5 วันครั้งสุดท้ายนี่อยู่ที่วันที่ 5 มีนานะครับ จากนั้นมานี่อยู่ใต้ตลอดนะครับ พอเราเข้าซื้อปุ๊บ 2 วันเนี่ยมันก็ไปปิดเหนือเส้น 5 วันได้ นะครับ แล้วก็เริ่มนับด้านบวกเป็นบวก1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงบวก9เกิดเส้นสีส้มขึ้น แล้วก็ขายออกที่บวก10ราคาเปิด ก็จบ นะครับ ทีนี้มันอาจจะขึ้นไปอีกไม่รู้อาจจะเยอะหรือไม่เยอะไม่รู้นะครับ บางคนอาจจะรอมาขายที่แนวต้านนี้ก็ได้30 บาท 25 สตางค์เนี่ย แต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันเป็นผมจะขายที่ตรงนี้แหละ <laughs> นะครับ เรื่องอื่นว่ากันทีหลังนะครับ นี่เพราะว่าอะไรเพราะผมเห็นเส้นสายฟ้าที่ตรงนี้ หนึ่งขยับ นะครับ เห็นตรงนี้ นะครับ นะฮะโอเคครับนี่คือหุ้นแบบลงทุนแบบบ้านๆก็อย่างเงี้ยนะครับ เราพิจารณาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่ได้โอกาสดีๆก็ไม่เข้า นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะการลงทุนที่ปลอดภัยนะครับ ตอนหลังเราก็ไปดู DW ของตัวนี้นะครับ ตัวไหนน่าสนใจก็เข้าดูนะครับ DW ก็เน้นตัวที่เพิ่งเข้าขายใหม่ๆนะครับ Time Decay ยังคนยังไม่คิดถึงมาก เป็นต้นนะครับครับผม คิดว่าคลิปนี้ก็คงได้ความรู้กันเยอะพอสมควรนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ